สวัสดีครับ อากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนจริงๆนะครับ ร้อนจนไม่อยากทำอะไร ร้อนจนไม่อยากไปไหน ร้อนจนปวดหัวครับ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมอากาศร้อนๆเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับอาการที่ปวดหัวด้วย มันไปปวดอย่างอื่นไม่ได้เหรอ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ กับพวกเรา Think So แต่พอเอาเข้าจริงแล้ว เรามาพูดกันตามตรงเลยนะ ไออาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยมันก็ไม่รู้ที่มาแน่ชัดหรอกครับว่าเกิดจากอะไร แต่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของเลือดในสมอง หรือยีนของแต่ละบุคคล อากาศร้อนนับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยภายนอกที่ทำให้เรามีอาการปวดหัวกำเริบได้ แต่จากรายงานวิจัยพบว่าอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นทุกๆ สิบสอง องศาเซลเซียส จะเพิ่มความเสี่ยงในการปวดศีรษะถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากหลอดเลือดแดงในสมองเกิดอาการบีบและคลายตัวมากกว่าปกติ จนทำให้เกิดอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง เพราะงั้นการอยู่กลางแดดแรงๆนานๆ อาจจะไม่เป็นผลดีนะ โอเค ตอนนี้เราพอรู้ถึงสาเหตุแล้ว งั้นเรามาดูกันครับว่าเราพอมีทางไหนที่จะแก้มันได้บ้าง เราเนี่ยไม่ควรออกไปเจอแสงแดดในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา แต่ว่าหากจำเป็นต้องออกไปข้างนอกในช่วงเวลาอากาศร้อน อาจจะพกร่ม สวมหมวก หรือแว่นกันแดด ดื่มน้ำบ่อยๆ ก็ช่วยได้นะครับ อ๋อ การดื่มน้ำให้เพียงพอ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดหัวได้ด้วยนะ พักผ่อนให้เพียงพอวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน เอ่อ อันนี้ผมก็ทำไม่ค่อยได้หรอกครับ แต่จะพยายาม สำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบกินอาหารเช้า ลองค่อยๆปรับตัวเองดูนะ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นผลดีกับทุกคนในระยะยาว แต่หากมีอาการปวดศีรษะติดต่อกันนานเกิน สามถึงสี่ วัน ครับ ไปหาหมอนะ การปวดศีรษะบ่อยๆ เป็นอาการที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ เพราะงั้นอย่าละเลยมันเด็ดขาด ดูแลตัวเองกันด้วย เอาไว้ผมจะมาแชร์ความรู้กันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ